ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ำไม่ให้ค่ากลุ่มล้วงข้อมูลหมายจับตำรวจอย่าเรียกว่าแฮกเกอร์เพราะเจาะได้แค่ข้อมูลพื้นๆค้น Google ก็เจอ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงกรณีแฮกเกอร์เจาะข้อมูลระบบการตรวจสอบการออกหมายจับของตำรวจว่า สิ่งที่แฮกเกอร์เจาะข้อมูลของตำรวจเป็นเพียงข้อมูลพื้นๆใครก็สามารถเปิดดูหมายจับได้อย่าไปเรียกแฮกเกอร์เลยจะดีกว่า ข้อมูลเหล่านี้คนทั่วไปสามารถค้นหาได้จาก Google หรือเว็บไซต์ Google แต่อย่านำไปพูดให้ตกใจตนไม่กังวลอยู่แล้ว ถ้าหน่วยงานไหนเห็นว่ามีความเสียหายก็จะแจ้งความดำเนินคดีเอง และการที่แฮกเกอร์อ้างว่าสามารถเข้าไปเจาะข้อมูลหมายจับตำรวจได้นั้นจริงๆแล้วแทบจะไม่มีอะไรเลยใครหัวอ่อนก็เชื่อ ส่วนการดำเนินการจับกุมติดตามก็ทำอย่างต่อเนื่องตำรวจไม่ได้ขู่แต่จะบังคับใช้กฎหมายดำเนินการอย่างเด็ดขาด ส่วนกลุ่มที่แฮ็กข้อมูลตำรวจเมื่อคืนนี้จะเชื่อมโยงกับกลุ่มที่จับได้ก่อนหน้านี้หรือไม่นั้นยังไม่ทราบเช่นกันจะต้องตรวจสอบก่อนถ้าพยานหลักฐานไปถึงใครก็ดำเนินการหมด ส่วนผู้ต้องสงสัยแปดรายที่ทหารควบคุมตัวไว้อยู่ระหว่างประสานส่งตัวให้ตำรวจดำเนินการต่อ ส่วนกรณีที่โลกโซเชียลมีเดียมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการจับกุมนายณัฐดนัยคงดีอายุ สิบเก้า ปีผู้ต้องหาเจาะข้อมูลเว็บไซต์หน่วยงานภาครัฐและเป็นสมาชิกเพจต่อต้าน Single Gateway ว่าอาจจับกุมผิดคนหรือเป็นแพะนั้นถ้าจับผู้ต้องหาผิดตัวเขาก็มีคนฟ้องร้องเอง